สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เอ่อ
อยู่ห้ามาเนี่ยเหงาเดี๋ยวเนี่ยเจ้าเจ้าเหงา โอ้นะแค่รับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปปลูกข้าวครับผม ไปแล้วจะเสร็จละอ่า
อยู่ข้างหลังอู้วิวก็สวยมาก เดี๋ยว อ่านปากนะครับขนมช็อก
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
อย่า
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่กับ ชื่ออะไรนะคิงจื้ออะไรยังก็
ฮะชื่อเอริกนะกา
เอริกาเป็นคนชาติใดนี่
คนจัดมานะครับเพื่อน
เอาดีๆ
ลูกครึ่งฮอลแลนด์ครับผม
เป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์
ครับผม
ครึ่งอะไรครึ่งอะไรฮอลแลนด์กับ
ฮอลแลนด์พม่าครับผม
อ่าเป็นลูกครึ่งฮอลแลนด์นั่นเอง <laughs> ซึ่งวันนี้ผมพาเอริกมาทำกิจกรรมปลูกข้าวของ SSJ ATV ปายนั่นเอง และตอนนี้ เรากำลังจะไป เจอทุกคน ซึ่งที่ผมได้ยินมาก็น่าจะมีประมาณ สิบ คันเลยนะ เอ ที วี และเราจะเป็นคันสุดท้าย เพราะเราอาจจะไปสายแล้วตอนนี้ แก๊ปครับ
ครับผม
อันนี้เอ่ออะไรครับนี่ไปไปขี่ เอ ที วี ก็ได้ครับ
ซาวบาทครับผมสุดตางเลย
สาวาดกะ อ๋อได้ได้ครับได้ได้สาวาดเนาะได้
ครับผมพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับผม
ครับผม อ่ะ <laughs> ตะกี้ไปถึงแล้วพอดีว่า ไปถึงเร็วไป <laughs> ก็เลย หาเวลามาดูวิว แล้วก็ หาซื้อกาแฟ แต่เวลานี้คือกี่โมงอะตอนนี้กี่โมงอะ
เจ็ดโมงห้าสิบ
เจ็ดโมง เจ็ดโมงห้าสิบซึ่งร้านกาแฟก็ยังยังไม่เปิด <laughs> แต่เดี๋ยวจะเปิดละ เดี๋ยวจะได้กาแฟกินละ ดูวิว อืม เคยเห็นวิวอย่างงี้ปะ
ไม่เคยครับผม
ทำไมอะ
เพราะว่าบ้านผมอยู่บนดอย
<laughs> มึงเป็นฝรั่งดอยเหรอ เออ สังเกตว่าวันนี้ผมก็จะแต่งตัวซิ่งๆหน่อยนะ เพ <laughs> ราะว่าต้องไปซิ่ง เอ ที วี นั่นเอง ตอนแรกว่าจะได้ นั่งกันสองคนต่อหนึ่งคัน แต่ตะกี้ไปแล้วพี่เขาบอกว่าน่าจะ ได้คนละคัน ซึ่ง <laughs> พร้อมไหมน้อง เคยขับ เอ ที วี เปล่า
เคยขับครับผม
เฮ้ย คุณจะซิ่งทันผมได้ไหมเนี่ย
ทันดิ
เหรอ หน้าคุณนี่อู้เหนือนี่คือแปลกสัตว์อะ ใช่ไหม
บอกเมืองแหลวแรดโอ้ยนั่นมันอีสาน
หลีกอยู่ไทยตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ใช่ครับผม อยู่ไทยตั้งแต่เกิดแล้ว
อ๋อ
อยู่เชียงใหม่ด้วยฮะ
แล้วมึงอู้เหนือได้ไงวะ
YouTube ครับผม
จริงปะเนี่ยมึงจริงจังปะเนี่ย
จริงจัง ดู YouTube เอา
เฮ้ย ดู YouTube แล้วพูดพูดเหนือได้โอ้ เรียนจาก YouTube อย่างนี้เหรอ
ใช่เขาก็แบบพูดกับคนท้องถิ่นลองผิดลองถูกอะไรเงี้ย
อ่า โอเคหลีกตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดแล้วครับผม
อืมเจ๋งนะเนี่ยทุกคนแบบว่า <laughs> เรียนจาก YouTube ไหนไหนไหนลอง ลองพูดภาษาเหนือที่คิดว่า คนดูอ่ะไม่มีทางรู้แน่ๆสักคำสักคำ
คำไหนอะ
<laughs> เดี๋ยวนะคำไหนอะ
คำไหนอะ
เฮ้ย เอาละจะโดนต่อยวะเนี่ยฮะ กินข้าวแล้วยัง
กินข้าวล่ะ ไม่
วันนี้ไปไหนต่อ
พูดว่าอะไรดีวะ วันนี้ไปไหนฮะ
โน
โอ้
นี่วันนี้ไปตังใดดีฮะ
ใช่
เฮ้ย
จะไปตั้งใดดีหากะ
เออวันนี้จะไปตังใดดีฮะ เออ
แม่นแล้วกะ
สรุปใครสอนใครเนี่ย
<laughs>
เอ้ยลองลอง ลองอู้ภาษาเหนือแล้วบอกคนดูว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรเป็นภาษาเหนือ
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้เราจะไปขับรถ เอ ที วี กันนะ ตั้งได้หา
ตั้งไหนผมว่า
ตั้งได้บ่ฮู้เตื้อประเดี๋ยวเนี่ย ในประเดี๋ยวนี้ใครรับขนาดอะ โอ้
น้อง น้องมีคิ้วด้วย ไปไหน <laughs> น้องมีคิ้วแล้วได้ไงเนี่ย <laughs> ทำไมเท่อย่างเงี้ย หืมใครเขียนคิ้วให้ นี่ครับเจ้าของ เอส เอส เจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าเอลิกจะไหวไหม ไหวไหมคิดว่าไหวไหม
ไหวครับผมผมคิดว่าผมรอดฮะ
อ่ะคุณคิดว่าคุณรอดผมก็เชื่อคุณครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเปลี่ยนรองเท้านะเพราะว่า อันนี้น่าจะไม่รอด ดูจากตรง นี้แล้ว เปลี่ยนรองเท้าปะ
นั่น นั่นน่ะสิครับ <laughs>
ไปรถยนต์กัน
ไปรถยนต์งาน
<laughs> เดี๋ยวเท่นะ
ของนัดครับ
ครับผม
เปิดสวิตช์กุญแจตรงนี้นะครับ
ได้เลยครับ
หน้าจอโชว์ซ้ายเบรกหลัง ขวาเบรกหน้ากำเบรกกดปุ่มสตาร์ทเครื่องเดินหน้าเกียร์ว่างเกียร์ถอยหลังครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราลองวนในสนามอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับจัดไป คาจ้าคาจ้า เอลิก ยอด ลิกบอยลิกบอย ยอ เอลิกอยู่ข้างหน้า อย่าอ่อนแอเด้อย่าอ่อนแอ โอ้ my god ขับไหวปะไหวใช่ไหม เป็นห่วงมึงนะเพื่อน
ไม่แล้วมันไปทำท่าไหนวะ
ไม่รู้วะ
แล้วคนขับใครขับวะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ ชิวๆฮะชิว
เมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะแต่ก็
ใช่ครับมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
แต่มึงชิลอยู่แล้วใช่ไหมขับเป็นอยู่แล้ว
ชิวแล้ว
เอ้ย เอาหมวกออกกันนะครับ
<laughs>
<laughs> ลืม
ลืมถอดหมวกอะลืมถอดหมวก
เย้
หมวกเต็มเลย
คือ คือคือแบบว่าเขา <laughs> เขาแต่งตัวแบบ formal formal เราแต่งตัวเอียงวะดูชุดกวน
แล้วอีหยังวะเดิน
ใช่
รถมา
เดี๋ยว แต่ละคันเนาะ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้สวยมาก เมื่อเมื่อก่อนสะพานนี้เป็นสะพานที่แบบ ค่อนข้างดังเพราะว่า ไม่สะพานที่แบบข้ามไปดูนาดูอะไรอย่างนี้ได้ เดี๋ยวเราจะไปร่วมงานกันก่อนนะเราค่อยโชว์ทุกคนรอบๆว่าที่นี่มีอะไรบ้างเผื่อทุกคนอยากจะมาเที่ยวกันนะ สวัสดีครับ อย่างหนึ่งที่ติดคือตอน ตอนนี้แบบ <laughs> เสื้อกูเด่น เสื้อแบบเด่นมากสีแดงแบบสีแดงไปเรื่อยทุกคนใส่ชุดหม้อห้อม
แล้วแล้วตัดไปที่นู่นครับเขาใส่ชุดเมืองกัน
เออเขาใส่ชุดเมืองกัน ผมใส่ชุดอะไร ไม่เคยเข้าทีมสักงานอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
ขอโทษครับ ไงวันนี้จะทำอะไร
เราจะมาดำนากันนะฮะ
ได้ดำนา
เราจะเป็นจอนชาวไร่กันนะวันนี้
ได้ครับ
ธรรมดาเป็นผ้าห่มหมอนธรรมเทียนเนี่ย
พี่สิงห์ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้เรียก
อันนี้ก็เป็นรายได้ แล้วถามว่า
ขนมวงครับ
อ๋อขนมวง
เนี่ยวงให้มึง
แล้วผมจะต้องบูชาดอกไม้สิบบาท
อ๋อครับผม
ผมว่าผมไม่เสียดาย
ลังลิกลิกลัง
อะไรครับผีบ้าว
มึงเห็นตรงนู้นไหม นี่แหละที่ที่มึงต้องไปลองดู
ผมคนหนึ่งแล้วครับไม่อยากลอง
กำเมืองก็ท้องว่า
มันจะเรียกว่าอะไรดี กลัวขนาดเลย
กลัวขนาด
ค่ะนั่งแล้วคือวงสามร้อยหกสิบองศาสวยมาก
ไปเอากลับมา ไปก่อนเลย วัดใจเออ
เหรอ
ลุย
ต้องนั่งไหมต้องนั่งไหม
เออนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วก็ยืน นี่บันไดสวรรค์
Very nice, right? From from down.
เฮ้ยยอดทุกคน ดูวิว นี่แหละ ตรงข้างล่างนั่นแหละที่เอริกจะต้องไปดำนา
เป็นไงบ้างฮะวิวข้างบนเป็นไงบ้างฮะ หล่อมากครับเชฟลงมาได้แล้วครับเชฟครับ
โคตรชิวอ่ะดูดิ วิวที่ได้ก็คือสามร้อยหกสิบองศาเลย ไม่รู้ว่าจะมีใครมาต่อไหมแต่ผมชิวมากตอนนี้ <laughs> ใช่ไหมลิก นั่งชิวได้เลยเนี่ย ลงให้คนอื่นเขา
บันทึก
เนี่ยดูอย่างนี้เหมือนจะไม่สูงนะแต่พอขึ้นไปแล้วอ่ะ สูงมาก แล้วก็ วิวสวยมาก
ตรงด้านนี้เลย
บรรยากาศดีมาก
รางวัลเลยค่ะ
แต่ ฮ้อนขนาด
ลงนี้เลย
ลุยเลยครับ
เชิญเลยครับเรียกพาน้องเข้าไปส่งเลย
ลิก พร้อม เล็ก เอ้ยขอขอบ้างดิ ครั้งแรกปะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตปะ เฮ้ยมึงเอาเอากระเป๋าไปก่อน
First time bro.
ลุกขึ้นลุกขึ้นนะ เชี่ย โอเค พร้อม
And go going down. Not all. Not all.
Hello.
No, no, no.
<laughs> you, you you want to try?
Who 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 stand with the French French guy?
Yeah, come on in.
Not not like that. <laughs>
Yeah.
You use you use only one or two or three
You wanna try? No?
punch and
<laughs>
put in the use the lunch so that we finish and enjoy who
กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำก็คือทำอะไรนะ
มีต่างๆที่ผสม
ยิงธนูฮะ
ไม่ใช่ปล่อยกุ้ง
แล้วแปรรูปนะครับ ผสมกับมะแขวน
ปล่อยกุ้ง
ผสมกับแมงดานะครับ
เฮ้ย ยิงธนูด้วยว่ะ
ผ้าไม้ไผ่จะมีความ ช่วยนะครับสมบูรณ์มากครับ
ครับผม จัดไป อย่าโดนหมานะครับ <laughs> ทะลุเลยนะครับ เอาเลขไหน เอาเลขอะไรร้อยปะ
hundred bro hundred.
ไหนดีเนี่ย
ท่านประธานในพิธีค่ะรวมถึง
ไม่โดน What the heck ไม่โดน
ผ่านตลาดนะครับทำไม่ทันนะครับ ก็เลยมาทำ
ที
อ่า ลอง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 
ดูวิธีในส่วนของ
เออแบบนั้น มือถนัดข้างไหนนะ
แหลวนะคะทำจากไม้ไผ่ค่ะ
เออ
ซึ่งเป็นเครื่องจักสานภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ เส้นนำมาหักขัดกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแรงว่ะ แรงว่ะ
เรียกว่า
เฮ้ย
นะคะ
เป้าก็มีให้เล็งนะ
เขาเอายังไงอ่ะมันเบียงยังไงอ่ะ
สามดอก Try again.
Ah, I can't do it.
<laughs> เป็นไงบ้าง โดยรวมคิดว่า
Not bad, bro.
Not bad.
But damn hot, bro.
Now the sun is gone.
Yeah, but I'm sweating like hell.
So yeah, same. อ่า นี่แหละ วัดดวงกันกับอันนี้ดีกว่า นั่นก็คือหน้า
ครับ วันนี้มี
มิสขวัญนะคะ นะคะก็ยังอยู่ในส่วนของการชมนะคะ
How?
การทำไม้กวาดจาก
หรือว่าดึงแล้ว หรือว่ามันขึ้นแล้ว
ลูกวันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
Damn.
แล้วก็เดี๋ยวจะมีนำ
Fuck damn.
เอียงวะ
ชมเพื่อนไส้นะคะ
อีหยังวะ
เป็นบ้านของไทยใหญ่จริงๆเลยค่ะ
Two. Okay, now the third one. Let's do five.
Last one. Five.
ถ้าใครว่างนะครับเชิญชมเขื่อนไตนะครับไตใหญ่นะครับ
Five each.
จะมีน้ำ ดูดน้ำนะครับมาอยู่หน้าบ้านเพื่อ
What the heck? ดังแบะ
รับแขกนะครับ เป็นน้ำกินสามารถทานได้เลยนะครับ
อ่าอ่า ให้โอกาสเด็กลูก
ด้านล่างมีสล้อซอซึง
Go.
นะครับบรรเลง
This one gonna be a headshot, bro.
ให้ฟังอยู่นะครับ
ตอนนี้ทางสพปายกำลังบรรเลงสล้อซอ
กำวงไว้ว่า
ดูได้นะคะก็อาจจะเห็นมีความสามารถ
กระจอก เหรอ
โอ้โหหลายอย่างเลยนะคะ
เออเนี่ยมันกระจอก
รวมถึงตอนนี้ค่ะ บริเวณด้านบนค่ะ จะเป็นบ้านของชาวไทยใหญ่ค่ะ
โอ้มา
I think it's about the gun, bro.
หรือที่เรียกว่าเฮือนไฟ
It's not a, it's not about the gun. It's about the person who shoot it.
ไม้ไผ่เป็นลวดลายนะครับ เป็นลาย
Yeah.
เอาเงินมา เร็ว เร็ว เร็ว
Headshot.
ไม่รู้ ผมยิงโดนตัวนั้นอ่ะห้ารอบแล้ว
What the heck?
Yo, just just
ใช่
testing the gun.
เอาตัวไหน ไอตัวเดียวนั่นไง
หลังจากที่
ไม่ลงว่ะ ก็บอกแล้ว
ตรงบริเวณ
Oh.
เที่ยวสวนผัก
Mm, headshot. I'm I'm aiming like for real เมื่อไหร่
Real.
คน sniper
For real เมื่อไหร่
Like, hey, bro, step back.
เดี๋ยวรอสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราจะได้
Too close, man.
มันไม่ตะมัน
What the heck?
What?
The hell?
อ้าว not fair
I'm like นี่นี่นี่ตรงนี้ Like นายพราน you know Let's go that way.
Check the wind.
The chicken.
The chicken.
Yeah, chicken feet. But look at my feet. <laughs> It's okay. Okay. Look.
Damn.
See?
Lucky shot, bro.
One chicken. Another chicken.
No, he just got lucky.
Okay, I I I leave one for you. Go try again. Get the chicken, Eric.
Can I just like like this?
Uh, yeah, try, try. Okay. อ่า
Damn.
กระจอก <laughs> เดี๋ยว let's try something else. โอ้เคยเล่นปะ It's like some kind of guitar. เฮ้ย
บริเวณของการปล่อยกุ้งหอค่ะ เรามาดูว่าอีกสามเดือนจะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องติดตามกัน
นะ
ตอนนี้เรา
It's okay.
What the fuck?
So it this is like new experience for you ใช่พูดพูดไทยพูดไทยได้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ
ได้ได้ได้
อะไรของคุณอะ
อะไรครับเนี่ย
สลับกันไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
เออ เป็นไงบ้าง แบบ อันนี้คือครั้งแรกของอะไรใช่ไหม หลาย ๆ อย่าง
ใช่ครับหลายๆอย่าง
ปลูกข้าว กินขนมวง
ยิงธนู
ครั้งแรกเลยเหรอยิงธนูครั้งแรกเหรอ
เออยิงธนูครั้งแรกใช่
แล้วไอ้ยิงปืนอ่ะ
ยิงปืนน่าจะเคยยิงเมื่อสักสิบปีก่อน
ชวนชวนชวนเพื่อนมาแอลกู้เมือง
จมูกว่างๆก็มาแอลเด้อหมอหมอ
แอลไหน
มาแอลป้ายนะ
อะ
ข้างใดวะเนี่ย
ที่นี่เป็นห้องว่าอะไร <laughs> search search เร็ว
เว้ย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 
กระจายกระจาย
เว้ยเว้ย No signal bro what the fuck
สะพานบุญสะพานบุญ
Damn
Bamboo Bridge
Bamboo Bridge
เออ
God damn
เข้าใจละเข้าใจว่า
เข้าใจละเข้าใจละสุมาเถอะผมสุมาเถอะผมพลาดเอง
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว <laughs> หมดคำสิ
ยัมมี่ยัมมี่ปรุงแต่งปรุงแต่ง
เขาว่าต้องกระจายกระจาย ผมก็เลยกระจายกระจาย หวังว่าจะมีชีวิตอยู่นะน้องกุ้ง สู้เขา นี่แหละ ปุ้ม เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย เหลืออีกนิดนึง โอเค หมดแล้ว หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปทำอะไรรู้ปะ <laughs> เก็บผัก
เก็บผักฮะ
<laughs> ก็คือทำอะไรที่แบบมึงไม่เคยทำมาก่อนอะ
จอนชาวไร่ของแท้ฮะ
ชาวไร่ครับ เออวันนี้เดี๋ยวจะไปปลูกผักกันต่อ พร้อมก็
พร้อมก่ะ
ยิงไปทางใดเนี่ย
ผมพูดนะประเด็นเนี่ยเหมือนจะว่าเขาเข้าปะโคนะประเด็นน่ะ
โอ้นี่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 ของฝรั่งแล้ว
ไม่อยากใกล้เกินเนี่ย
ไกลอยู่นะกูว่า แบบมันอยู่ปะ
มันอยู่มันอยู่
มันอยู่มันอยู่
ดีดี
เล็กอย่าพาลงไปเรื่อยนะเว้ย
เอาละเก่านี่
อย่าห้าวนะเว้ย
จากเฮียเบอร์ก็
เออ ขบวนสามล้อ เจ๋งเจ๋ง เราอะ ขบวน อะไรอะขบวน เอ ที วี ใช่ไหม
ความหวังของเราใกล้แล้วครับ
เก็บผัก
ไปครับ
ได้เวลาละ
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาที่คุณต้อง
เป็นจอนชาวไร่
หัดเก็บผักนะ อยู่ในเมืองใช่ไหมอยู่แต่ในเมืองใช่ไหม
ใช่ครับอยู่แต่ในเมือง
เคยเคยเอาจริงเคยทำกับข้าวเองไหม
ข้าวไข่เจียว ได้เมนูเดียวอะชีวิตเนี้ย
เคยเคยเก็บวัตถุดิบเองไหม
ไม่เคย
ครั้งแรก เดี๋ยวไป
แต่เคยปลูก
ปลูกเลย
ถั่วงอกอะ
ถั่วงอกอ๋อแบบปลูกที่ห้อง
ในทิชชู่อะตอนเรียน
โอเค เดี๋ยว take sorry
Thank you.
เอาโมโตฮารุเข้าไปนู่นแล้ว
Cheers ชนแก้ว นี่
เอ้า
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นน นน ชิมชิมชิม
เอาให้เขาด้วยนะ
น้ำข้าว
เป็นน้ำอะไรคะ
นะนี่น้ำน้ำข้าวอ่ะ
น้ำข้าวเหรอ
เหมือนน้ำ
น้ำอะไรชิมหน่อยดิ
น้ำ ออกไปเอ้ย ป่าเราเราเรารีบไปดีกว่า
อินฟูพังแล้วตอนนี้
ลำก่อน ลำครับลำลำ
หมอขนาดเลย
อืม
ต้องสั่นด้วยไหม
เป็นอันนี้เหรออะไรนะ บูมแมลงบูมแมลง มาดูกันว่า ลิกจะรู้จักผักแต่ละชนิดเยอะแค่ไหน วะ นี่นี่เริ่มเลยนี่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  กับลาบนะเว้ย ผักไผ่ผักไผ่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันผักอะไรไม่รู้
ไอ
ไอ้นี่ไงที่มันกินกับลาบอ่ะ อันนี้อันนี้นี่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 
อันนั้นไม่รู้ละ
กะเพรา
อันไหนเนี่ย
เออ
ใช่ที่ไหน
ใช่ กะเพรา
ไม่ใช่
ใช่ เอ้ยนี่นี่นี่ตัวไหนฮะ
มะเขือ
เออมะเขือ
มะเขือ
มาเชื่อมาเชื่อ
พอได้ยินเสียงว่ามะเขือแล้วหันมาดูหน้านะโอ้โหตึงตึง
มะเขือ
<laughs> มะเขือ
มะเขือเอ้ยนี่นี่
มะเขือมะเขือ
มะเขือมะเขือ
มะเขือ
เออมะเขืออันนี้ภาษาดัตปะเนี่ย <laughs> มะเขือ
ดัดสายใต้ครับมะเขือมะเขือ
มะเขือมะเขือ นี่ขนมจอกขนมจอก ขนมจอก
ขนมชอก
ข้าวมูลจอกขนมจอกข้าวมูลจอก
ขนมชอก
ใช่ อืม อ๋อ เดี๋ยวลองนะครับ <laughs> คุณครับ อ๋อ ลิกลิกลิก try ดื้อดื้อดื้อ <coughs> ภาษาเหนือเขาเรียกว่าขนมจอก จริง
อ่านปากนะครับขนมชอก
<laughs> ภาษาอังกฤษใช่ไหม
Yeah.
อ๋อ
Dutch สายใต้ขนมชอก
ขนมจอก
ขนมชอก
เจสเจสเจส
Cheers.
ผมแกะไม่ได้อะคุณ นี่แหละของจริง นี่แหละครับของจริง
นี่นะครับของแท้
เออมึงอะขับไปกัน <laughs> เฮียเดี๋ยว เออของแท้ทุกคนผ่านได้ เจ๋งแจ๋วตอนนี้ทุกคนเหมือนกำลังจะกลับไปกินข้าวกันนะครับ ว้า ลิกบอยได้ก็
ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้ว่ะ โอเค และแล้วก็ได้เวลา กินข้าวครับ เป็นข้าวเที่ยงนั่นเอง <sighs> After long day ได้เวลาอิส
ยำจีนไก่ปะ
นี่ผักที่
ผักขาวตอง
<laughs> อีสก่อนนะครับทุกคน กำเมืองว่าทำอะไรกินข้าว
หักเลือด
ครับผม
แอะละแอม
โอเคตอนนี้พวกผมก็กินข้าวอะไรเรียบร้อยละ กิจกรรมของวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับของ ของอีเวนต์ ปลูกข้าววันนี้ แต่ขากลับเราน่าจะไปแวะอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ยังไม่รู้นะ ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง
เดี๋ยวแวะไปแลดนะฮะ ต้องแวะไปแลดข้างทางซะหน่อย
หลีกสนุกไหม
สนุกครับสนุก
ทริปนี้เป็นไง เลท
ม่วนครับเป็นจอนชาวไร่ครับ
ครึ่งวัน เป็นหลีกชาวไร่
ครับเป็นลิกชาวไร่ครับวันนี้
หลีกชาวไร่ครึ่งวัน สนุกมากแต่นั่นแหละรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> หลังจากนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่รถรถผมเท่ไหมครับเพิ่งจะ เพิ่งจะขอเพิ่งจะขอเขามาตะกี้นี่เอง
ถอยป้ายแดงมาครับถอยป้ายแดงมา
ขออะไรขอขอ
ขอแอก
ขอแตะ <laughs> ขอแอกหน่อยครับ เท่นะรถเนี้ย ถ้าเกิดว่าผมจะเปลี่ยนจากมอไซค์เป็นรถคันนี้คิดว่าไงให้ เดี๋ยวเท่เกินไปเดี๋ยวคนดูอิจฉา
อ่า
หยอก
กลับไปขับ เอ ที วี เหมือนเดิมดีกว่า
<laughs> เข้าไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ยเช้าอ่ะ เหี้ยละ
วันวันโฟโต้ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับป้ายหนะครับ เดี๋ยวไปกินกาแฟกันนะ
นะครับ ได้ครับ
ครับ อีกลูกครับหนึ่งสองสามครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนเลย ม่วนม่วน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่
บอกเพื่อนเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ฝ่าย
ขอบคุณครับพี่ฝ่าย
กาแฟร้าน เดี๋ยวไปกินกาแฟร้านเตกัน นั่งพักก่อน
ได้ครับได้ครับ